ครับสวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำไมค์ลอยไร้สายของค่าย A&J นะครับเป็นรุ่น ur-280 relacart นะครับนะ ตัวนี้เป็นไมค์ความถี่ใหม่นะครับ UHF นะครับนะความถี่อยู่ที่ 694-704 เมกะเฮิรตซ์นะครับและ 748-758 เมกะเฮิรตซ์นะครับนะมี bandwidth ที่กว้างนะครับถึง 64 เมกะเฮิรตซ์นะครับมีเทคโนโลยีนะครับ True Diversity นะครับช่วยรับให้สัญญาณมีความเสถียรสูงนะครับไมโครโฟนมีจอแสดงผลนะครับ TFT แสดงสถานะอุปกรณ์สามารถปรับค่า SQ ได้หลายระดับให้เลือกในราคาชุดละ 14,900 บาทนะครับในกล่องนะครับก็จะให้คู่มือพร้อม ใบรับประกันสินค้ามาให้นะครับและมีปีกยึดสำหรับติด rack นะครับนะพร้อมคอสวมไมค์มาให้ 2 ตัวนะครับและสายสัญญาณ สำหรับ Mix Out นะครับนะตัวนี้นะครับ1เส้นนะครับยาว 1 เมตรนะครับ พร้อม เสานะครับที่รับสัญญาณได้ไกลนะครับตัวนี้นะ เดี๋ยวมาดูตัวไมค์นะครับตัวไมค์นะครับสวยๆเลยนะครับสวิตช์จะอยู่ด้านล่างนะครับและสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้นะครับแต่ต้องซื้อแท่นชาร์จมาเองนะครับนะ แท่นชาร์จจะเป็นของ A&J นะครับนะ สามารถสั่งซื้อได้นะครับใช้ถ่าน 2A นะครับสามารถเซตนะครับความถี่เพิ่มเสียงลดเสียงหรือว่าปรับภาษานะครับสามารถ ปรับ IR อะไรต่างๆได้ที่หน้าจอนะครับนะเดี๋ยวลองเปิดสวิตช์ดูนะครับ นะสวิตช์จะอยู่ด้านล่างนะครับ เป็นแบบเลื่อนนะครับสวิตช์นะ นี่นะครับ เป็นจอ TFT ที่แสดงสถานะของแบตเตอรี่ความถี่ช่องสัญญาณนะครับกรุ๊ปอะไรต่างๆนะครับนะและคอไมค์นะครับสามารถถอดเปลี่ยนร่วม ใช้งานกับของ Shure หรือว่าจะเป็นของ Sennheiser ก็ได้นะครับเป็นรุ่น SM58 อะไรต่างๆนะครับสามารถใส่กันได้นะครับนะขอให้เกลียวเข้ากันได้นะครับนะถือว่าโอเคเลยสำหรับไมค์รุ่นนี้นะครับให้โทนเสียงที่หนานุ่มนะครับเดี๋ยวมาดูหน้าจอนะครับของ เครื่องนะครับว่า หน้าจอเป็นอย่างไรนะครับนะ ครับ สวยๆเลยนะครับนะด้านหนึ่งสีแดงด้านหนึ่งสีขาวนะครับนะบอกสถานะชัดเจนนะครับเวลา พูดไมค์นะครับเช็คเช็คเช็คสัญญาณนะครับ ถ้าท่านจะปรับความถี่ที่หน้าเครื่องนะครับกดตัวนี้นะครับด้านบนกดแช่ไว้นะครับมันก็จะสามารถ ปรับย้ายความถี่แล้วก็ซิงค์ได้เลยนะครับนะแบบใช้งานง่ายๆก็เป็นไมค์ที่เหมาะสำหรับใช้ในห้องประชุมนะครับหรือว่าจะใช้ ในพื้นที่โล่งแจ้งนะครับนะก็จะรับสัญญาณได้ถึง200 เมตรนะครับนะและปรับความถี่ dB นะครับได้ที่ด้ามไมค์นะครับครั้งละ 1 dB นะครับนะถือว่าดีมากนะครับ นะ ตัวนี้สามารถติด rack ได้นะครับ มีหูยึดติด rack ให้นะครับนะใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับนะพร้อมคอสวมไมค์2อันนะครับนะสวยๆในชุดละ 14,900 บาทท่านใดสนใจก็คอมเมนต์สอบถามมาได้นะครับใต้คลิปวิดีโอที่ท่านรับชมหรือว่าจะเข้ามารับชมสินค้าที่หน้าร้าน AT เครื่องเสียงนครพนมก็ได้เช่นกันนะครับ